ใช่ใช่ใช่
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ตอนที่ขับออกด้วยใช่ไหม ขอบคุณนะลูกเดี๋ยววันละเดี๋ยวพามากินข้าว
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะจะเตรียมท้องรอนะคะ
แค่ข้าวนะกลับไม่มี
เดี๋ยวรูปหนูส่งให้ ฮะ
<laughs> ข้าวนะกลับไม่มี
กินแต่ข้าวเลี้ยงแต่ข้าวจริงๆ
<laughs> บ๊ายบายเจอกันค่ะ
เราก็จะจดเป็นสีนี้ก่อน เราก็จะจดเป็นสีนี้นะจดทะเบียน
อ่า
หนูจะถ่ายรูปไว้ไงเพราะว่าสีตัวจริงมันเป็นไอเนี่ยสีนี้ใช่
สีแดง แต่เวลาจุด
ต้องส่งให้เจ้าหน้าที่เขาค่ะต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ขนส่ง
แล้วก็ต่อไปถ้ามีเปลี่ยนสีก็คือต้องไปแจ้งขนส่ง
ต้องแจ้งขนส่ง
ตราบใดที่ยังเป็นสีนี้ก็คือแจ้งสีนี้ถูกไหม
ค่ะ เราจะอยู่เป็นตำนานไปด้วยกันนี่คือประโยคที่ลูกค้าพูดกับเดียวันนี้นะคะเนี่ยคือบรรยากาศหลังส่งมอบรถเสร็จคือมันยังตราตรึงกับประโยคที่ลูกค้าพูดรู้สึกประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆที่ลูกค้าไว้ใจแล้วก็เลือกซูซูกิของเรานะคะให้เราดูแลเพราะว่า มั่นใจในศูนย์บริการของเราศูนย์ซูซูกิ APY สาขาราชเทวีเราไม่หายไปไหนนะคะยังเปิดให้บริการอยู่แล้วก็ที่ลูกค้าเลือกวันนี้ก็คือ Suzuki Celerio จะบอกว่าราคา 319,000 บาทนี่คือรถ น้ำมันที่ราคาดีที่สุดในตอนนี้นะคะทุกคนปีหน้าจะบอกว่าไม่มีแล้วนะรถน้ำมันที่ราคาต่ำกว่า 400,000 ไม่สิ 500,000 ไม่รู้ว่าจะมีต่ำกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่ารัฐบาลเขาไม่สนับสนุนแล้วใครที่อยากจะเป็นตำนานไปด้วยกันติดต่อเดียเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Celerio หรือ Swift เรายังมีขายนะคะเราไม่ได้หายไปไหนเรายังอยู่ให้บริการทุกคนขายเหมือนเดิม วันนี้ก็ส่งรถลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Suzuki Celerio ที่ลูกค้าเลือกคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ลูกค้า wrap สติกเกอร์นะคะทั้งคันเลยเป็นสีฟ้าทะเลมัลดีฟ
อ๋อเดียกำลังอ่ะแต่ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้มันต้องโชว์อย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
มาถึงอะไร
ไอเนี่ยไอตัวเนี้ย
สีแดง
ใช่อันนี้จะเป็นเวลาแล้วก็เกะไอ้น้ำมัน
อ่ะเดียไป โอเคโอเคพอแล้ว
ก็คือมันต้องโชว์ตลอด
เดียไป
ใช่ค่ะเราไม่มีอย่างอื่น
โอเคโอเค
เราไม่มีเหมือน
สีได้หรืออะไร
ขอโทษขอโทษ
ไม่มี <laughs> ไม่ได้แบบสี
เดียเอาตั้งกล้องใหม่บอก
ตั้งกล้องใหม่5 4 3 2 1ใหม่ขับรถดีๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้องเซเลของเราไปแล้วเราจะอยู่เป็นตำนานไปด้วยกันอันนี้คือ ลูกค้าก็บอกมาแบบนี้นะคะ พี่เห็นข่าวแล้วแหละแต่พี่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลพี่ก็ยังยืนยันคำเดิมที่จะรับรถเพราะพี่ตัดสินใจเลือกซูซูกิแล้วก่อนที่พี่จะเลือกพี่ดูมาหลายแบรนด์ไม่ได้ดูแค่แบรนด์หนูแบรนด์เดียว ดูมาหมดแต่ที่ตัดสินใจเลือกเพราะว่า รถเรามันไม่มีปัญหา ตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็คุ้มค่า เหมาะกับการที่เขาจะเอาเงินเขามาซื้อมาลงทุน แรงบันดาลใจในการแต่งคันนี้นะคะจริงๆลูกค้าชอบสีเขียวมากก็เลย หนึ่งแรงบันดาลใจแล้วคืออะไรก็ได้ที่แบบสีเขียว ทีเนี้ยสีเขียวที่ลูกค้าเลือก ก็เป็นสีเขียวน้ำทะเลมัลดีฟมันก็ยิ่งแบบโอ้ perfect สวย ออกมาคือไร้ที่ติค่ะยิ่งเวลาโดนแสงแล้วคือสวยมาก นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถแล้วอยาก wrap สติกเกอร์แต่ไม่รู้จะทำสีอะไรเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสีที่เดียแนะนำเลยนะคะเพราะว่าสวยสวยจริงๆ โดดเด่น สวยไร้ที่ติ เหมาะมากๆจะบอกว่าอะไรดีอ่ะ Suzuki Celerio นะคะคันนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาราคาเพียง 319,000 บาทเท่านั้น หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะที่ราคาจะถูกและดีงามขนาดนี้ค่ะ